สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องช่างป๋องช่างบ้านบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับการติดตั้ง ไอ้นี่นะครับ ถาด บรรทุกของนะครับหรือแหลก ถาดที่ใส่บรรทุกของเวลาเราจะเดินทางไปแคมปิ้งไปอะไรนะครับถาดตัวนี้คนถาดของผมเองนะผมถอดออกจากรถเก๋งมานะ ตอนนี้ผมจะมาใส่รถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคันนี้ ก็คือเจ้า MU-X นะครับพอดีผมมี plan ว่า อาจจะมีโอกาสได้ใช้ไปเดินทางไปพาลูกสาวไปเที่ยวหน่อยหลังจากลูกสาวสอบเสร็จนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาติด แหลกตัวนี้ปกติผมติดใส่รถเก๋งเพราะว่ารถเก๋งมันคันเล็กนะครับ พอมันคันเล็กเราก็เลยต้องใช้ถาดตัวนี้เพิ่มเพื่อบรรทุกของพวกอุปกรณ์จำเป็นต่างๆเกี่ยวกับการแคมปิ้งนะครับ เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราเดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่คันนี้จริงถามว่าคันนี้มันบรรทุกพอไหม พ่อแม่ลูกก็ได้ครับแต่บางทีของมันเยอะหรือว่ามันเป็น7ที่นั่งอาจจะมีเพื่อนฝูงติดรถไปด้วยก็เลย ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรามาติดถาดกันดีกว่าติดด้านบนมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า MU-X เขาติดถาดกันยังไง อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะแนะนำนะครับถ้ามีก็จะทำงานง่ายขึ้นหน่อยก็คือบันไดนะครับถ้าไม่มีก็ต้องเหยียบข้างประตูรถขึ้นเอานะครับ หกเหลี่ยมครับ ที่ต้องได้ใช้ แล้วก็ไขควงแบน อันนี้ผมมีบล็อกนะบล็อกที่เอาไว้ยิงหกเหลี่ยมพอดีผมมีหกเหลี่ยมตัวตรงแบบนี้มันเป็นหกเหลี่ยมแบบตัวงอนั่นแหละครับตัว L นั่นแหละแต่ว่าผมมาตัดออก เป็นตัวตรงแล้วผมเอาใช้กับ ลูกบล็อกแบบนี้นะ ก็คือเครื่องมือดัดแปลงนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างบนมันจะต้องติดยังไงนะเดี๋ยวผมวางเครื่องมือไว้ข้างล่างก่อนเดี๋ยวมันหล่น ปกตินะครับการเราติดตั้งขาแหลกทั่วไปเราก็จะหนีบกับขอบประตูอย่างนี้นะครับขึ้นไป เป็นขาเหยียบลายาวเหยียบขอบประตูแล้วก็หนีบแล้วเป็นตัวกดรัดนะครับ แต่สำหรับ MU-X นะครับเขาจะทำช่องอย่างนี้ไปให้บนสันครีบด้านบนเลยนะครับ เนี่ยฮะเป็นช่องลักษณะนี้นะ เราช่างใช้ไขควงแบนนะครับเนี่ยมาแกะออกนะครับ นอกจากแกะตัวฝาข้างบนออกแล้วเราจะต้องแกะตัวด้านล่างนี้ออกด้วยนะครับตัวที่เป็นโครงครอบของฝามันนะฮะเนี่ยฮะตัวนี้ต้องแกะออกด้วยนะถ้าไม่แกะออกเราจะถอดน็อตไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า น็อตของเจ้า ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันเนี่ยฮะน็อตออกอย่างนี้นั่นนะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีน็อตของมันอยู่ข้างล่างตัวข้างล่างเนี่ย มันจะมีแหวน เวลาเราถอดขึ้นมาเนี่ยมันจะมาบิดตรงเนี้ยแหวนมันจะตุดค้างอยู่ตรงพลาสติกตัวเนี้ยมันจะเอาออกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นไอ้โครงล็อกน็อตตัวนี้ก็ต้องถอดออกด้วยไอ้โครงตัวจับฝาครอบนะครับมันจะมีฝาครอบปิด เนี่ยฮะถ้ายังไม่แกะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เนี่ยครับถ้าแกะออกมาแล้วก็จะเป็นรูอย่างนี้แล้วจะมีน็อต ตัวนี้จะใช้กุญแจหกเหลี่ยมนะครับเป็นตัวถอด แต่ต้องถอดเอาตัวชุดโครงนี้ออกด้วยเพราะถ้าไม่ถอดออกมันจะถอดน็อตตัวนี้ขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าน็อตมันมีแหวน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะครับคือตัวน็อตของมัน ติดรถมาเลยนะตัวนี้เวลาเราถอดขึ้นมาไอ้แหวนตัวนี้แหละครับมันจะติดกับพลาสติกตัวสีดำๆที่ผมว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องถอดตัวพลาสติกนั้นออกด้วย ตัวพลาสติกโครงครอบตรงเนี้ยครอบ ตัวครอบโครงปิดฝามันเนี่ยต้องถอดออกด้วยถ้าไม่ถอดออกเนี่ยน็อตมันจะขึ้นมาแล้วมันจะชนอย่างเงี้ย มันจะถอดดึงออกไม่ได้ถอดน็อตออกไม่ได้มันจะติดอยู่ลักษณะเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องเอาพลาสติกตัวนี้ออกด้วยพอออกแล้วเราก็มาถอดน็อตตัวนี้นะครับ ถอดน็อตนี้ออกแล้วเราก็ต้องไปซื้อน็อตมาใหม่นะ ต้องใช้น็อตอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเดิมของมันนี่ มันสั้น นะฮะมันลงลึกแล้วมันสั้น สำหรับน็อตตัวที่ผมซื้อมาใหม่เป็นลักษณะอย่างนี้ ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจับ ไอ้นี่ไปลึกเท่าไหร่ ถ้ามันลึกมากก็อาจจะต้องลองแหวนนะครับเนี่ย ถ้ามันลึกมากเราอาจจะต้องลองแหวน ถ้ามันขนาดนั้นก็ตัดก็ได้หรือจะยังไงก็ได้แต่ผมซื้อมายาวไว้ก่อนพูดง่ายๆซื้อมายาวไว้ก่อน เดี๋ยวดูอีกทีว่ามันขนาดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผม ตอนล็อกเดี๋ยวผมให้ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ หกเหลี่ยมนะครับ คลายความนั่นของน็อตออกก่อน แจ้หกเหลี่ยมนะครับ แล้วนี่ก็คือบล็อกนะครับ นี่นะครับ มันจะหลุดนะครับ นี่ครับน็อตที่หลุดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วจะมียางรองด้านล่างด้วย นะครับ สี่ตัวนะครับ ในตัวรถจะมีอยู่สี่ตัวตัวนี้คู่กัน ตัวนั้นก็จะคู่กันเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวผมตัดผ่านไปเลยนะเดี๋ยวไปรอประกอบน็อตเลยประกอบแหลกเลย นี่คือขาแหลกนะครับ ที่ผมจะเอามาวางครับเนี่ย แล้วเราก็จะร้อยน็อตตรงนี้นะทะลุลงไปหาน็อตตัวด้านล่างนะ แต่ปัญหาที่เจอก็คือว่าไอ้ตรงบริเวณขาแหลกตรงเนี้ยมันไม่มีรูนะครับ แต่ยางมันยังไม่มีรูนะเราก็ต้องมาเจาะนะครับ เจาะรูเพราะว่า แหลกตัวนี้มัน ผมซื้อมาก็ติดรถเก๋งนะมันไม่ได้เจาะรูมาให้อันนั้นก็ต้องมีการดัดแปลงก็คือเจาะรูเดี๋ยวเราไปเจาะรูเพิ่มกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาเจาะรูนะอันนี้ผมใช้ดอกสว่านดอกเล็กนะครับนำร่องไว้ก่อนนะ ผมดูแนวแล้วมันอยู่ตรงประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ดอกเล็กนี่ เจาะไปก่อน ตรงด้วย ตรงด้วยครับโอ้ลึกเข้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะต้องได้เจาะคว้านให้มันตรงกันเลยอยู่ดี ประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ผมไม่มีดอกสว่านขนาดพอดีนะมีเล็กก็เล็กเลยอันนี้ก็ใหญ่จัดเลย ก็จะได้รูแบบนี้ นี่มันจะตรงลงมาอย่างนี้นะครับ เราต้องเจาะให้มันตรงอย่างเงี้ย เอาให้มัน แบบเนี้ยสี่ขาเลยนะ ไอ้ยางนี่ไม่เท่าไหร่หรอกยางนี่ง่ายมาก ตัวนี้นะครับคือน็อตที่ผมซื้อมาแทน ตัวเก่ามันนะ ผมซื้อ นี่ครับ น่าจะกดลงไปลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราลองดูกัน มันได้พอดีไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่า ต้องดูยางตัวนี้ด้วย เดี๋ยวนะ จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยฮะมันก็เกาะแน่นนะ เนี่ยถือว่าแน่นเลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาก้านแร็คนะครับมาผ่าด้านบนเดี๋ยวไปทำแบบนี้นะอีก4ขาที่เหลือนะนี่ผมตัดมาขาเดียวก่อนผมมาลองดูว่ามันโอเคไหมผมว่าถ้าอย่างเงี้ยถือว่าได้ละ เดี๋ยวเราเอาก้านแร็คมาวางแล้วก็เอาถาดขึ้นมาครอบด้านบน น่าจะจบครับไปเดี๋ยวไป เจาะรูอีก3ขาแล้วมาทำแบบเดียวกันนะแล้วค่อยเอาแร็คขึ้น นี่อีกตัวนะครับตัวที่2นะ ยังไม่ต้องยึดแน่นนะครับเอาแค่พอตึงๆแล้วเราข้ามไปทำฝั่งโน้นเลยอีกตัว อีกคู่หนึ่ง ข้ามฝั่งโน้นอีกคู่หนึ่งก็ใส่ก้านแร็คได้ละ ก้านแร็คก็เอาถาดขึ้น ตอนนี้นะครับผมเอาขาแร็คเข้ามาใส่ละ ทีนี้เราก็ต้องอย่าลืมนะครับต้องวัดความยาวของ แร็คทั้งสองข้างด้วยที่มันเกินออกมาจากตัวนี้นะครับ คือเพื่อให้มันสมดุลกันนะไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ย ตรงนี้มาประมาณสัก9เซนเกือบ10เซนคร่าวๆก็ได้นะครับไม่ต้องเป๊ะๆหรือจะดูจากขนาดสายตาก็ได้อย่างนี้ก็ถือว่าได้เลยนะ เพราะเวลาก้านมันรับด้านบนมันก็มารับอยู่ตรงช่วงนี้ นี่ถือว่าได้เลยนะครับก็ขันล็อกตรงด้านล่างนี้ได้เลย นี่ครับด้านล่างมันจะมีน็อตล็อก ถ้าระดับสองข้างความยาวของคุณได้แล้วคุณก็ หมุนเข้าได้เลยนะครับคุณน็อตตัวนี้ ล็อกแร็คสองข้างก็ถือว่าจบนะฮะ แร็คตัวนี้เป็นแร็คเก่าผมซื้อมา ไม่กี่พันนะครับชุดนึง2,000เกือบ 3,000 รวมค่าส่งแล้วประมาณนี้ประมาณเกือบ 3,000 ทั้งแร็คทั้งถาดนะ แล้วก็มันมีขามาให้โอ้ ใส่ได้หลายรุ่นหลายรถเลย ปกติผมก็ติดอยู่กับรถเก๋งนะครับคันเล็กเพราะว่า เวลารถเล็กอะเวลาเราเดินทางไปเที่ยวมันใส่ของได้ไม่เยอะนะครับก็เลยติดตัวนี้ไว้กับรถเก๋งเล็ก แต่ว่า อันนี้เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปเที่ยวนะก็เลยย้ายแร็คมาลงตรงนี้ในฝั่งนี้เสร็จแล้วเหลือฝั่งโน้นนะครับ ครับหลังจากที่เราล็อกขาแร็คตัวนี้เสร็จแล้วนะผมก็ยกถาดตัวนี้นะครับเอาถาดนะขึ้นมาวางนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาวัดเอาระดับเอานะครับไอตัวจับถาดเนี่ย ตรงนี้นะครับให้มันเหมาะกับตัวรถ ก็โดยการนะครับ ตรงไหนเป็นจุดศูนย์กลางก็วัดนะครับจากความยาวฝั่งนี้นะครับจนไปถึงท้ายมันยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ขีดตรงกลางไว้นะฮะเนี่ยก็คือตรงกลางของมันนะหาร2นะขีดตรงกลางไว้มาร์กตรงกลางไว้เป็นจุดหนึ่งแล้วทีนี้เราก็มาวัดความขาความกว้างของขาตรงนี้นะครับ เอาสันตรงกลางก็ได้เนี่ยเอาสันกลางตรงยางเนี่ยวัดหากันแล้วก็หาร2พอหาร2ได้เท่าไหร่แล้วครับ เราก็มาวัดออกจากตรงที่เรา mark ตรงนี้นะเห็นไหม mark ผม mark ตรงนี้ออกมาหาจุดนี้ เนี่ยก็คือ หาร2แล้วผม mark ตรงนี้งั้นผมก็จะเอาตรงนี้มาเป็นตรงกลางนะ rack ตัวแรก เฉพาะตัวแรกก่อนนะ คือไอตัวจับถาดด้านบนนี้มันขยับได้นะครับเนื่องจากว่าเห็นไหมฮะมันมีน็อตตรงนี้ คลายน็อตตรงนี้มันก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ สไลด์ได้แต่ว่าผมหาร2เสร็จผมเอา rack ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อนนี้ผมจะล็อกตัวแรกไว้ ส่วนตัวด้านหลังในตอนนี้ฐานมันยังไม่ตรงกับ rack นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย ตัวด้านหลังคือ ตัวจับถาดนะการ rack อยู่ตรงเนี้ยมันไม่ตรงกันเลย ก็ต้องเลื่อนนะครับเดี๋ยวก็คลายแล้วก็เลื่อนมาแต่ตอนนี้ แนะนำนะครับวิธีการก็คือล็อกตัวแรกก่อนล็อกคู่แรกขาหน้าก่อนเพราะว่าขาหน้านี่ยังไงมันอยู่เราได้จุดศูนย์กลางมาและยังไงขาหน้ามันก็อยู่ตรงกลางอยู่ดี เราล็อกขาหน้าเสร็จขาหลังเรามาขยับอีกทีครับ นี่คือขาล็อกขาแรกมันนะครับผมก็จะใช้วิธีการสอดร้อยจากข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะนี่ครับ นี่นะ เราล็อกขาแรกมันนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขยับกล้องนิดเดียวอ่ะนี่นะเราสอดร้อยขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกขาแรกก่อน ทำคู่แรกให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวคู่หลังเรามาขยับ นี่ก็คือ เราล็อกคู่แรกเสร็จละ ขาแรกเสร็จละเดี๋ยวไปล็อกฝั่งโน้นนะครับ เอาตัวนี้เป็นฐานเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับซ้ายขวาด้วยนะขนาดความกว้างยาวตรงนี้ ซ้ายขวาในการวางถาดเนี่ย แต่ให้วัดอีกทีก็ได้หรือว่าจะถ้าล็อกแล้วก็ไม่เป็นไรมันขยับได้นะครับเพราะมันเป็นตัวหมุนอย่างนี้ นี่นะครับอยู่บนแหลกตัวนี้มันจะมีตัวให้คลายนะครับ เราสามารถที่จะคลายให้มัน ขยับได้นะครับ มันมีน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ ก็คลายขยะคลายออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ล็อกอีกทีนึง ทีนี้เราก็ขยับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะมันจะได้มาอยู่ในตรงกลางล็อกนี้แหละ ทีนี้ถ้าคุณได้ลักษณะนี้แล้วคุณก็ล็อกได้เลย ล็อกตัวนี้นะครับล็อกได้เลยเนี่ย เอามันอยู่ตรงกลางแล้วโอเคนะถือว่ามันได้แล้วก็ล็อกได้เลยครับล็อกตัวนี้ นี่ก็ถือว่า อีกฝั่งหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ ติดแหลกนี่ก็เหมือนจะงงๆนะผมทำตอนแรกๆก็งงๆ เพราะว่าเราไม่คุ้นชินกับอุปกรณ์กับ วิธีการขั้นตอนการล็อกอะไรของมันก็จะงงๆสักนิดนึง แต่พอเรารู้ทางแล้วว่าอ๋อมันตรงนี้มันขยับได้ตรงนั้นมันเลื่อนได้ แหลกตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับแข็งแรงดีผม บรรทุกของไปเที่ยวไปแคมปิ้งนี่โอลังน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ก็ เอาอยู่นะ แร็คทุกชนิดมีข้อเสียเหมือนกันอย่างหนึ่งนะเวลาเราวิ่งทางไกลแล้วก็ความเร็วสูงๆนี่เสียงลมนะครับ มันจะมีเสียงลมข้างบนหลังคารถอะ เสียงลมแทรกกับแร็คเข้าไปตรงนี้ได้แล้วนะ เนี่ยล็อกแน่นแข็งก็จบละถือว่าใส่ของได้ละออกทริปได้ละเหลือฝั่งโน้นอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวถ้าใครสนใจแร็คตัวนี้ผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับข้างล่าง เผื่อใครอยากจะซื้อมาติดตั้งเองแบบผมเนี่ยผมซื้อมา ตอนที่ผมซื้อนะราคา 2,900 รวมค่าส่งก็ประมาณ 3,000 นะ ไม่แน่ใจอยู่ประมาณนี้แหละไม่เกิน 3,000 นะ อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปติดตัวโน้นก็ถือว่าเสร็จ นี่นะครับติดตั้งแร็คของเราก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับออกทริปได้ละ เดินทางได้ละ ครับ สำหรับช่องช่างป๋องช่างบ้านคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องของเพื่อนนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องช่างป๋องช่างบ้านๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ